สวัสดีครับคุณครูทุกท่านครับผมดร.ประพลวัฒน์ รพัฒนิโชคนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการประชาสัมพันธ์โครงการระยะกลางน้ำนะครับตามโครงการการพัฒนานวัตกรรมเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยรูปแบบ Active Learning สำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษาสำหรับเขตพื้นที่ภาคใต้และภาคตะวันตกนะครับหลังจากที่พี่น้องคุณครูนะครับได้รู้เกี่ยวกับการดำเนินงานระยะต้นน้ำของโครงการนี้ไปแล้วนะครับมาระยะกลางน้ำเราดำเนินการอย่างไรบ้างครับซึ่งโครงการของเราเนี่ยมีด้วยกัน3ระยะนะครับตามที่ได้เกริ่นไปในเบื้องต้นส่วนระยะกลางน้ำคุณครูจะทำอะไรบ้างนะครับสิ่งสำคัญที่สุดเลยของระยะกลางน้ำคือคุณครูจะต้องนำหน่วยการจัดการเรียนรู้เนี่ยไปสู่การจัดการเรียนรู้จริงในชั้นเรียนซึ่งในระยะกลางน้ำนี้เราจะมีกิจกรรมสำคัญอยู่2กิจกรรมคือ1คือเป็นเรื่องของการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพในระบบออนไลน์และก็การลงพื้นที่นะครับในการนิเทศติดตามครูนะครับซึ่งเป้าหมายสูงสุดของในระยะกลางน้ำก็คือหลังจากที่คุณครูเนี่ยนำหน่วยไปสู่การจัดการเรียนรู้แล้วเนี่ยจะเกิดนวัตกรรมนักเรียนขึ้นอย่างน้อย 1,650 ชิ้นแล้วก็เกิดเรื่องเล่าความสำเร็จหรือที่เรียกว่า A3 นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นนวัตกรรมของครู 1,650 ชิ้นเป็นอย่างน้อยครับในส่วนของการดำเนินการระยะกลางน้ำนะครับเราจะมีกิจกรรมสำคัญอยู่2อย่างนะครับอย่างแรกเลยคือการเข้ารายกลุ่มเพื่อเตรียมพร้อมในการทำ PLC อย่างที่2คือการลงพื้นที่นะครับเพื่อนิเทศติดตาม โดยกิจกรรมของการทำ PLC ออนไลน์นั้นเราดำเนินการอย่างไรบ้างครับอย่างแรกนะครับคุณครูที่สมัครไปต่อระยะกลางน้ำกับเราเนี่ยเราจะมีการให้คุณครูนั้นเข้ารายกลุ่มนะครับแยกเป็นกลุ่มสาระระดับ อนุบาลกลุ่มสาระระดับประถมศึกษาและกลุ่มสาระในระดับมัธยมศึกษาซึ่งในแต่ละ กลุ่มสาระเราจะไปเจอกับวิทยากรผู้เชี่ยวชาญนะครับโดยเราจะใช้อีกหนึ่งช่องทางคือเรื่องของตัว Google Classroom นะครับเป็นช่องทางที่พี่น้องคุณครูจะใช้ช่องทางนี้ในการส่งหน่วยการจัดการเรียนรู้ในการส่ง A3 นะครับแล้วก็จะมีวิทยากรผู้เชี่ยวชาญในแต่ละกลุ่มสาระเนี่ยมีการตรวจงานแล้วก็ให้ข้อมูลป้อนกลับว่าเป็นอย่างไรบ้างเพื่อคุณครูจะได้นำข้อมูลป้อนกลับนี้เอาไปปรับปรุงผลงานไม่ว่าจะเป็นหน่วยการเรียนรู้หรือ A3 ให้ได้ผลงานที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังจะมีการจัดกิจกรรม Zoom นะครับผ่านในช่องทางของ PLC ออนไลน์นะครับนอกจากนั้นแล้วกิจกรรมสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือการลงพื้นที่ไปติดตามไปนิเทศเกี่ยวกับการขับเคลื่อนของโครงการนี้นะครับ รายละเอียดของแต่ละอย่างเป็นอย่างไรบ้างครับ ในส่วนของการทำ PLC ออนไลน์นั้น ในช่องทางของการ เข้ากลุ่มนะครับรายกลุ่มจะเป็นช่องทางที่นะครับคุณครูในแต่ละกลุ่มสาระ จะได้พบกันนะครับแล้วก็ได้พบปะกับวิทยากรประจำกลุ่มสาระเพื่อนิเทศติดตามให้กำลังใจ และตอบข้อสงสัยว่าในขณะที่คุณครูได้มีการเขียนหน่วย แล้วนำหน่วยไปสู่การจัดการเรียนรู้นั้นมีปัญหาอย่างไรนะครับวิทยากรประจำกลุ่มสาระ ก็จะมีการตอบข้อสักถามให้ความช่วยเหลือ นอกจากนั้นแล้วในส่วนของ Google Classroom ก็จะเป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่พี่น้องคุณครูหลังจากที่มีการเขียนหน่วยนำหน่วยไปสู่การสอนเรียบร้อยแล้ว เขียนรายงานเป็นเรื่องเล่าความสำเร็จ คุณครูจะต้องมีการรายงานผลมาว่าเป็นอย่างไร เราจะใช้ช่องทางนี้แหละครับในการส่งงานไม่ว่าจะเป็นการส่งในเรื่องของตัวหน่วยการเรียนรู้ส่ง A3 แล้วก็วิทยากรประจำกลุ่มสาระก็จะมีการตรวจ แล้วก็ให้ผลย้อนกลับ ประการต่อไปครับ คือเรื่องของการจะใช้ช่องทางในการทำ PLC ออนไลน์ผ่าน Zoom 1 ครั้งนะครับ ซึ่งการ Zoom ครั้งนี้ก็จะเป็นการพูดคุยกันระหว่างคุณครู และวิทยากรประจำกลุ่มสาระถึงเรื่องที่ดำเนินการไปแล้วว่ามีอย่างไรบ้าง มีปัญหาอะไรที่จะให้ทางส่วนกลาง ได้ช่วยเหลือแก้ไข แล้วก็แจ้งให้กับพี่น้องเพื่อนครูทราบต่อไปว่าหลังจากซูมเสร็จแล้วเราจะทำอะไร นอกจากนั้นแล้วนะครับจะเป็นช่องทางหนึ่งในการคัดเลือกคุณครูต้นแบบเพื่อไปต่อระยะปลายน้ำครับ นอกจากนั้นแล้วกิจกรรมสำคัญอีกหนึ่งอย่างคือการลงนิเทศนะครับ ซึ่งการลงนิเทศนั้นก็อยากบอกพี่น้องเพื่อนครูว่าไม่ต้อง มีความวิตกกังวลว่าจะต้องมีการจัดกิจกรรมต้อนรับการนิเทศแบบใหญ่โตไม่ใช่เป็นอย่างนั้นครับ การนิเทศครั้งนี้จะเป็นการนิเทศ ลงไปแบบกัลยาณมิตรนะครับ โดยจะมีคณะมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ร่วมกับ ในส่วนของตัวแทนจากสวทได้ลงไปเยี่ยมนะครับให้กำลังใจกับคุณครูที่โรงเรียนนะครับแล้วโดยในการลงไปเยี่ยมคุณครูที่โรงเรียนนั้นนะครับ คุณครูก็แค่มา พูดคุยนะครับว่าสิ่งที่คุณครูได้ดำเนินการไปแล้วมีอะไรบ้าง แล้วก็มีปัญหาอะไรบ้าง มีข้อสงสัยอะไรบ้าง ซึ่งทีมนิเทศก็จะไปคลายความวิตกกังวลนะครับ ก็ไปตอบข้อซักถาม แล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะครับ ทางทีมนิเทศก็อยากที่จะขึ้นไปเยี่ยมชมการจัดการชั้นเรียนนะครับ เรื่องของการจัดการชั้นเรียนว่าคุณครูดำเนินการอย่างไรบ้าง เข้าไปสังเกตการจัดการเรียนรู้ แล้วก็ไปชื่นชมในส่วนของนวัตกรรมนักเรียนที่อาจจะมีคุณครูบางท่านได้ดำเนินการจัดการเรียนรู้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว นอกจากนั้นแล้วนะครับก็จะมีการประชุมชี้แจงว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยนะครับคุณครูจะต้องดำเนินการอย่างไรบ้าง โดยในส่วนของภาพความสำเร็จนะครับในระยะกลางน้ำเนี่ยสิ่งที่เรามุ่งหวังว่าจะเกิดขึ้นในระยะกลางน้ำก็คือ 1 คุณครูจะมีหน่วยการจัดการรู้ GPAS 5 Step ที่ผ่านการตรวจสอบ ผ่านการคัดกรองจากคณะผู้เชี่ยวชาญแล้วคนละ 1 หน่วย อย่างที่ 2 ครับ เมื่อคุณครูได้หน่วยที่มีคุณภาพเรียบร้อยแล้ว ก็นำหน่วยไปสู่การจัดการเรียนรู้จริงในชั้นเรียน จนเกิดนวัตกรรมนักเรียน หลังจากที่คุณครูได้นวัตกรรมนักเรียนเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปครับ คุณครูก็แค่รายงานผลการจัดการเรียนรู้ออกมาเป็นเรื่องราวความสำเร็จ นวัตกรรมครูสู่นวัตกรรมนักเรียน หรือเรียกสั้นๆว่า A3 ครับ สิ่งเหล่านี้นะครับก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในระยะกลางน้ำของโครงการการพัฒนานวัตกรรม เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษารูปแบบ Active Learning สำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะครับ ไปร่วมทางกับเราในระยะกลางน้ำครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ